10 อรหันต์กฤษฎีกา ชี้ชะตาเงินดิจิทัล 10,000 บาท แจกเกษตรกร กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย วันนี้วันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เปิด 10 รายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะที่ 12 ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการเงินการคลัง ที่จะตีความถึงความชอบด้วยกฎหมายของโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับเกษตรกร โครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ยังมีประเด็นปัญหาที่ต้องส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความเกี่ยวกับแหล่งเงินที่รัฐบาลจะนำมาแจกให้กับเกษตรกร อยู่ภายใต้หน้าที่และอำนาจ และอยู่ภายในขอบแห่งวัตถุประสงค์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสหรือไม่ ธปท.กฤษฎีกาห่วงเงินดิจิทัล 10,000 แจกเกษตรกร ขัดกฎหมาย ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้เสนอความเห็นประกอบการพิจารณาของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา เกี่ยวกับการให้ธกส.ร่วมสนับสนุนการดำเนินโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรว่า ควรมีความชัดเจนทางกฎหมายว่า การดำเนินการดังกล่าวอยู่ภายใต้หน้าที่และอำนาจ และอยู่ภายในขอบเขตแห่งวัตถุประสงค์ของธกส.ตามมาตรา 9 และมาตรา 10 แห่งพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พ.ศ. 2509 ประกอบกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องหรือไม่ นอกจากนี้จะต้องกำหนดกลไกการเติมเงินให้เกษตรกร แยกส่วนจากการเติมเงินให้ประชาชนทั่วไปอย่างชัดเจน ทั้งอาจต้องจำกัดขอบเขตการใช้จ่ายให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของธกส.ด้วย เพื่อไม่ให้เกิดการใช้งบประมาณผิดประเภท ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความถูกต้อง และรอบคอบ จึงเสนอให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการคลัง หารือคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อน ดังเช่นที่เคยได้หารือในประเด็นกิจการอันพึงเป็นงานธนาคารออมสินตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติธนาคารออมสิน พ.ศ. 2489 แล้วธปท.ระบุ ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่า กรณีที่กระทรวงการคลังมีข้อเสนอเพิ่มเติม ให้มอบหมายสำนักงบประมาณกระทรวงการคลัง และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส. ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแหล่งเงิน โดยการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวนประมาณ 172,300 ล้านบาทนั้น หากเป็นการมอบหมายให้ธกส.ดำเนินโครงการ จะต้องเป็นการดำเนินการที่อยู่ภายในขอบวัตถุประสงค์ และหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของธกส. ตามพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พ.ศ. 2509 ตามในมาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 และกระทรวงการคลังกับธกส. จะต้องประมาณการสูญเสียรายได้ และประโยชน์ที่จะได้รับ และเสนอครม.เพื่ออนุมัติในรายละเอียด จัดทำแผนบริหารจัดการโครงการ ประมาณการรายจ่าย แหล่งเงินที่ใช้ตลอดระยะเวลาดำเนินการ ก่อนดำเนินโครงการตามในมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวด้วย คลังเตรียมเสนอกฤษฎีกาตีความเงินดิจิทัลแจกเกษตรกร 26 เมษายน 2567 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการบอร์ดธกส. เปิดเผยภายหลังการประชุมบอร์ดธกส.ว่า รายละเอียดการทำงานหลังจากนี้จะต้องสอบถามกฤษฎีกาถึงการใช้มาตรา 28 ผ่านธกส. และเรื่องการใช้วงเงินที่จะนำเข้ามาในการพิจารณาของบอร์ดธกส. ตามกฎหมาย แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเปิดเผยว่าหากกระทรวงการคลังส่งเรื่องให้กฤษฎีกาตีความโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวงเงินที่จะให้ธกส.นำไปแจกให้กับเกษตรกร สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 12 มีนายพนัส สิมะเสถียร อดีตปลัดกระทรวงการคลัง ประธานกรรมการเป็นผู้ตีความข้อกฎหมาย เพราะเป็นคณะที่รับผิดชอบกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินการคลังโดยตรง รายชื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 12 ชี้ชะตาเงินดิจิทัล 10,000 บาท แจกเกษตรกร คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 12 มีทั้งสิ้น 10 คน แต่ละคนถือว่าเป็นอรหันต์ที่เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในทางนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือการบริหารราชการแผ่นดิน มีความรู้ประสบการณ์การทำงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องมาอย่างยาวนาน ดังนี้ 1 นายพนัส สิมะเสถียร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานกรรมการ 2. นายบดี จุนนานนท์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชา อดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรี อดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ เป็นรองประธานกรรมการ 3. นายสมชัย ฤชุพันธ์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง อดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตเป็นกรรมการ 4. นายปัญญาถนอมรอด อดีตประธานศาลฎีกา อดีตประธานคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ กรรมการ 5. นายธานิต เกศวพิทักษ์ อดีตรองประธานศาลฎีกา กรรมการ 6. นายเข็มชัย ชุติวงศ์ อดีตอัยการสูงสุด กรรมการ 7. นายทินกร กาญจนจิตรา อดีตเลขาธิการกพกรรมการ 8. นางสาวจารุวรรณ เฮงตระกูล อดีตเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา กรรมการ 9. นายศักดา ธนิตกุล อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรรมการ 10. นายเดชา พิวัฒน์ ณ สงขลา อดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ กรรมการ